และพี่น้องครับ วันนี้การแต่งตั้งรัฐมนตรีถุงขนมก็เป็นปัญหาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมเหตุการณ์เรื่องนี้มันเกิดเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดตอนที่ไอ้นักโทษหนีคดีตอนนั้นมันมีคดีที่เรียกว่าที่ดินรัชดาประมาณสองไร่ตามกฎหมายปปชเขาห้ามเมียนายกห้ามเมียรัฐมนตรีไปประมูลแต่คุณให้เมียคุณไปประมูลมันก็ผิดกฎหมายก็เมียคุณไปประมูลราคาประมาณเจ็ดร้อยล้านตอนหลังเขาไปประมูลประมาณ สองพัน ล้านพี่น้องลองคิดดูแล้วสุดท้ายแล้วเมื่อมีคดีต่อศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมันก็มีทนายคนหนึ่งชื่อนายพิชิตชื่นบานไปติดต่อที่ศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเชิญเจ้าหน้าที่มาคุยและอ้างว่าเอาขนมมาฝากพี่น้องถามว่าถุงขนมกลายเป็นแบงค์พันสองตึกปีใหญ่มันตกประมาณสองกิโลนะพี่น้องคุณจะไม่รู้เร็วเหรอและสุดท้ายแล้วถือว่าเจ้าหน้าที่ศาลเขามีความซื่อสัตย์สุจริตก็มีการรายงานขึ้นไปศาลฎีกาจึงมีคำสั่งว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจในพื้นที่ของศาลและตัวผู้กระทำเนี่ยเป็นถึงทนายความต้องเข้าใจกฎหมายการกระทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อบุคลากรและสถาบันตุลาการดังนั้นศาลจึงมีคำสั่งลงโทษจำคุกหกเดือนไม่รอลงอาญาและศาลท่านยังบอกด้วยว่าไอ้คดีเนี้ยมันมีความเสี่ยงที่จะเข้าข่ายการติดสินบนเจ้าหน้าที่ซึ่งพี่น้องครับปรากฏว่าคดีติดสินบนเจ้าหน้าที่เงียบเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแต่สิ่งที่ต้องถามพี่น้องก่อนถามว่าคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีมันมีคุณสมบัติที่กำหนดไว้ตามรัฐธรรมนูญคุณอาจจะอ้างว่าคุณปรึกษากฤษฎีกาแต่การที่คุณปรึกษากฤษฎีกานะคุณปรึกษากฤษฎีกาเฉพาะประเด็นเรื่องติดคุกหกเดือนแม้คุณจะอ้างว่ามันเป็นคำสั่งศาลไม่ใช่คำพิพากษาของศาลและคุณอ้างว่าคุณติดคุกเกินสิบปีแล้วอันนั้นเราไม่เถียงเขาแต่ประเด็นสำคัญที่กฤษฎีกาไม่ได้ชี้นั่นคือคุณต้องมีความประพฤติที่เรียกว่าซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ถามว่าคนที่มีพฤติกรรมติดสินบนเนี่ยมันซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ไหมแค่นั้นยังไม่พอคนที่มีความประพฤติที่สอกขัดจริยธรรมอย่างร้ายแรงซึ่งในรัฐธรรมนูญเขากำหนดไว้ห้ามเป็นรัฐมนตรีผมบอกพี่น้องเลยนะครับว่านายพิชิตเนี่ยถูกสภาทนายความไม่ให้เป็นผู้ว่าความได้นั่นคือยึดใบประกอบวิชาชีพ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าตั๋วทนาย ทราบข่าวว่าถูกยึดห้าปี และตอนหลังไปต่ออีกผมอ่านจากสื่อบอกว่ายังต่อไม่ได้ขนาดสภาทนายความยังไม่ยอมให้เป็นทนายความแต่รัฐบาลชุดนี้ให้มาเป็นรัฐมนตรีครับพี่น้องครับพี่น้องเรานึกภาพเอาแล้วกันว่าขนาดสภาทนายความจะบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้คุณไม่สมควรมาเป็นทนายความไม่ให้เป็นแต่รัฐบาลชุดนี้เอออย่างนี้มาเลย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 มาเป็นรัฐมนตรีดูมันและอีกประเด็นที่สำคัญซึ่งวันนั้นที่อ่านจากข่าวสารท่านบอกว่าให้ไปแจ้งความดำเนินคดีติดสินบนเจ้าพนักงานพี่น้องครับเรื่องนี้หลังจากมันเงียบไปปรากฏว่าตำรวจสั่งไม่ฟ้องและอัยการสั่งไม่ฟ้องมันน่าเศร้าใจ มันน่าเจ็บใจอย่างยิ่ง และพี่น้องรู้ไหมว่าณขณะนั้นใครเป็นอัยการสูงสุด คนเป็นอัยการสูงสุดวันนั้นชื่อชัยเกษมนิติสิริ ซึ่งมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งล่าสุด นี่แหละครับพี่น้องกระบวนการยุติธรรมของประเทศที่มันถูกไอ้พวกขี้โกง โกงบ้านโกงเมืองเข้าไปครอบงำทั้งหมด มันถึงถึงเวลาแล้วที่เราจะลุกขึ้นยืนขึ้นมาต่อสู้